การเป็นลูกที่ดี ครับ พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งปวง ครับในที่นี้มีญาติโยมท่านใดที่ พาคุณพ่อคุณแม่มาที่นี่บ้างครับ เป็นคนพาคุณพ่อคุณแม่มา
มือสูงๆเลยค่ะยกมือสูงๆเลยค่ะ
มือสูงๆเลยครับ ครับ สาธุนะครับ สาธุครับ ใครในที่นี้ครับที่คุณพ่อคุณแม่ได้พาคุณลูกมาครับ
คุณแม่ยกมือเลยค่ะ
ภูมิ ภูมิใจได้นะครับ นะครับ ถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งนะครับ คุณลูกที่พาคุณพ่อคุณแม่มาวัดเนี่ยถือว่าท่านได้ทำความดีแล้วนะครับ โอกาสยากมากเลยครับที่ ในสังคมวันนี้นะครับ จะได้มี เข้ามาที่วัดกันอย่างนี้นะครับ อยากให้ พากันชวนเชื้อเชิญกันมาเยอะๆนะครับอย่างนี้นะครับ เรื่องของ การเป็นลูกที่ดีนั้นนะครับ ทางพุทธศาสนาเราเนี่ยมีการสอนอยู่นะครับ มีทั้งหมดห้าหัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ ท่านได้เลี้ยงมาแล้วนะครับ ต้องเลี้ยงท่านต่อครับ ข้อที่สองนะครับ คือทำกิจของท่าน ข้อที่สามครับ ดำรงวงศกุล ข้อที่สี่ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก ข้อที่ห้าครับ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วนะครับ เราก็มีการทำบุญอุทิศให้ท่านนะครับ อาตมาภาพจะอธิบายทีละหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือเมื่อท่านได้เลี้ยงมาแล้วเนี่ยเลี้ยงท่านต่อนะครับ ท่านลองท่านลองกลับไปนึกดูว่ากว่าที่เราจะเติบโตมาได้นะครับ เรา เอาง่ายๆครับ เรา ทานอาหารเนี่ยทั้งหมดกี่มื้อมาแล้วนะครับ กว่าที่ท่านจะทำกับข้าวให้เราสักมื้อนึงเนี่ยมันก็ใช้ความตั้งใจสูงนะครับ เมื่อนับรวมกันเยอะมากนะครับ เราก็อย่างน้อยเราก็ตอบแทนท่านถึงแม้ว่า บางทีเราอาจจะอยู่ห่างไกลท่านนะครับ ก็อาจจะมีการแบ่งเวลานะครับ วันหยุดวันว่างเนี่ยก็อาจจะมาเยี่ยมเยียนท่าน ซื้อขนมให้ท่านสักกล่องนึงนะครับ ซื้อเสื้อให้ท่านใส่บ้างนะครับ ที่ ซื้อเสื้อให้ท่านใส่สักตัวเนี่ยบางทีท่าน ท่านท่านใส่วันนั้นนะครับ แล้วก็อีกวันนึงก็ยังไม่ซักก็ใส่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อโชว์โชว์ให้กับคนอื่นนะครับ ได้รู้ว่าเนี่ยนะครับ เสื้อเนี้ยลูกลูกของท่านเนี่ยเป็นคนซื้อมาให้นะครับ ในข้อที่สองคือเรื่องทำกิจของท่านนะครับ อธิบายได้ว่านะครับ คือท่าน เนี่ยนะครับต้องช่วยเหลืองานของท่านนะครับ ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วยใจที่ดีอยากให้ท่านเนี่ยสุขสบายไม่ลำบากในการทำกิจการงานของท่านนะครับ ในข้อที่สามคือเรื่องการดำรงวงศกุลนะครับ สกุลพูดถึงเรื่องของชื่อเสียงนะครับของครอบครัวนะครับไม่ไม่พยายามนะครับที่จะทำสิ่งใดที่ทำให้ตระกูลของเราเนี่ยนะครับมีความเสื่อมเสียคือรักษาหน้าตาของพ่อแม่นะครับตัวเราเนี่ยนะครับ ทำอะไรออกไปเนี่ยบางทีเขาจะนึกถึงว่า เออพ่อแม่คนนี้นะเลี้ยงมาดีนะ หรืออาจจะเป็นในทิศทางกลับกันคือพ่อแม่คนนี้นะไม่เลี้ยงไม่อบรมสั่งสอนนะครับแต่ถ้าท่าน มีจิตที่ดีมีปัญญาเนี่ยท่านควรจะเลือกที่จะรักษาชื่อเสียงนะครับดำรงวงศกุลนะครับมีครอบครัวต่อไปนี่ก็สั่งสอนลูกของท่านต่อไปให้ครอบครัวของท่านเกิดความดีงาม ในข้อที่สี่นะครับคือประพฤติตนครับให้เป็นคนที่ควรรับทรัพย์มรดก คนที่ควรรับทรัพย์มรดกเป็นยังไงนะครับก็คือต้องไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมิฉะนั้นเนี่ยทรัพย์มรดกไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านยังไงก็สามารถที่จะหมดได้นะครับถ้าท่านไม่สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบหรือนำไปลงทุนต่างๆที่ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้นะครับ ข้อที่ห้าคือเมื่อท่านได้ล่วงลับไปแล้วครับ นะครับ ก็ทำบุญอุทิศให้ท่านนะครับเพราะว่า คืออย่างน้อยต้องมองว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับท่านไม่ได้ อยู่กับเราเนี่ยตลอดไปนะครับแต่เราก็รู้ด้วยสัจธรรมแห่งความจริงของชีวิตว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยท่านก็ยังคงประทับอยู่ในจิตใจของลูกๆทุกคนนะครับ เพราะด้วยคุณความดีนั้นเราก็ควรที่จะมีการ ทำบุญอุทิศนะครับกรวดน้ำให้กับท่านส่งจิตส่งใจหรือแม้แต่ท่านที่มา กระทำวิปัสสนาสมาธินี้นะครับก็สามารถที่จะอุทิศบุญให้ได้ นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ท่านที่เป็นลูกที่ดีนะครับหรือ จะขอตั้งปณิธานวันนี้ว่าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ให้เป็นลูกที่ดีนะครับขอให้ท่านเนี่ยประสบกับความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ
สาธุขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ลูกพาแม่เข้าวัดเขาเรียกว่าลูกแก้ว ถ้าเกิดสามีพาภรรยาเข้าวัดเขาเรียกว่าเมียแก้ว ถ้าเพื่อนพาเพื่อนเข้าวัดเขาเรียกว่าเพื่อนแก้ว แต่พาออกนอกวัดเขาก็เรียกว่าแก้วเหมือนกันแหละ ไปชนแก้ว แค่ข้อคิดดีอ่ะนิมนต์ครับ